อยากให้คุณผู้ฟังนะคะ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังคุยกับแฟน คุยกันว่าจะใส่รองเท้าสีอะไรดีไปเที่ยว แฟนของคุณต้องการใส่รองเท้าสีดำ แต่ตัวคุณต้องการใส่รองเท้าสีน้ำตาล สถานการณ์แบบนี้ค่ะ คุณจะทำยังไง หลายคนนะคะ คิดว่าการเจรจาต่อรองเพื่อให้ได้ข้อตกลงเนี่ย คือการทำให้ทั้งสองฝ่ายวินวิน ถ้าเป็นอย่างนั้นสถานการณ์นี้คุณก็จะต้องใส่รองเท้าสีดำข้าง สีน้ำตาลข้าง ก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ใน episode นี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเจรจายังไงให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ จากหนังสือ Never Split the Difference Negotiating as If Your Life Depend on It โดยคุณคริส วอสค่ะ ซึ่งคุณคริสนะคะ เขาไม่เชื่อเรื่องของ win-win ในการเจรจาต่อรองค่ะ การเจรจาต่อรองที่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าใครได้เปรียบ และข้อตกลงไม่จำเป็นต้องตกเป็นของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ แต่เป็นการเจรจาเพื่อหาทางออกที่ดีกว่า หนังสือเล่มนี้นะคะ ได้นำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคนิคการเจรจา เพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ และมีความสุขด้วยกันทั้งสองฝ่าย ต้องบอกว่าเทคนิคต่างๆต่อไปนี้นะคะ มาจากประสบการณ์ของผู้เขียน ในฐานะนักเจรจาต่อรองตัวประกันของ FBI ค่ะ เทคนิคที่หนึ่ง การพูดคำซ้ำๆในสิ่งที่คุณต้องการ เวลาที่คุณพูดคุยเจรจาเรื่องอะไรก็ตามค่ะ ต้องพูดในสิ่งที่คุณต้องการซ้ำๆ เพื่อให้อีกฝ่ายเนี่ยเกิดการย้ำคิดในสิ่งที่คุณต้องการ หรือให้พูดซ้ำคำท้ายสุดที่อีกฝ่ายพูดมาค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคุณกำลังฟังและกระตุ้นให้อีกฝ่ายขยายความเพิ่มเติมในสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการ เพื่อให้คุณเข้าใจพวกเขามากยิ่งขึ้น ว่าคนที่คุณกำลังคุยด้วยนั้นเขาต้องการอะไรจากคุณ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคู่สนทนานะคะ พูดว่า ฉันต้องการอดอาหารและลดน้ำหนัก ก็ให้คุณพูดว่า ลดน้ำหนักเหรอ สิ่งนี้จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณกำลังฟังในสิ่งที่เขาพูดอยู่ แล้วคุณก็ค่อยเสนอขายคอร์สลดน้ำหนัก หรือว่าอะไรก็ว่ากันไปค่ะ เทคนิคที่สอง เรียกชื่อของอีกฝ่าย หากคุณนะคะสามารถพูดคุยและเรียกชื่อของอีกฝ่ายได้ จะช่วยให้อีกฝ่ายเนี่ยยอมรับในตัวคุณมากขึ้น มีความรู้สึกที่ดีกับคุณมากขึ้น ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่ามีความเป็นกันเอง และช่วยลดความตึงเครียดระหว่างการสนทนานั่นเองค่ะ เทคนิคที่สาม ใช้ความเห็นอกเห็นใจ ให้คุณนะคะ แสดงอารมณ์ในระหว่างสนทนาว่าคุณเนี่ยมีความเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายเป็นอย่างดี เสมือนว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับตัวคุณ ซึ่งการทำแบบนี้ค่ะจะสร้างความสัมพันธ์และความไว้วางใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับการเจรจาให้ประสบความสำเร็จค่ะ หากคุณกำลังมองหาวิธีการหารายได้เพิ่ม ต้องการทำอาชีพเสริม สามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ Kai Idea ดอท คอม ไอเดียดีๆ เกี่ยวกับเรื่องงาน การเงิน และการลงทุน ขอบคุณค่ะ เทคนิคที่สี่ พูดคุยถึงปัญหาของคู่สนทนา และแสดงความเป็นกังวล เป็นห่วงเป็นใยเรื่องของเขาพยายามพูดคุยถามถึงสิ่งที่คู่สนทนาเป็นกังวลมากที่สุด การที่เรายกประเด็นด้านลบขึ้นมาพูดคุยก่อนนั้น จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณสนใจ และเป็นห่วงเป็นใยถึงปัญหาของพวกเขาอย่างจริงใจ และนี่ก็จะทำให้การเจรจาสำเร็จได้เร็วขึ้น เทคนิคที่ห้า กฎ เจ็ด สามสิบแปด ห้าสิบห้า ก็คือเรื่องของโทนเสียงและภาษากายค่ะ ให้ใช้การสื่อสารนะคะ เพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาจากคำพูด แล้วก็ให้ใช้โทนเสียง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และส่วนที่ต้องใช้มากที่สุดเมื่อมีการเจรจาพูดคุย นั่นก็คือภาษากายท่าทางอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นั่นก็คือการสื่อสารเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโทนเสียง และอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือภาษากายนั่นเองค่ะ เทคนิคที่หก กระตุ้นให้อีกฝ่ายพูดคำว่าไม่ เทคนิคในข้อนี้นะคะ ผู้เขียนได้อธิบายว่า การที่เรากระตุ้นให้อีกฝ่ายพูดคำว่าไม่ จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าได้เป็นคนควบคุมสถานการณ์นี้อยู่ ทำให้คู่สนทนาของเราเนี่ยเปิดใจมากยิ่งขึ้น การที่อีกฝ่ายตอบว่าไม่ จะทำให้เขาตัดสินใจได้เร็ว และมีโฟกัสที่ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะสามารถนำไปสู่การสนทนาที่มีความจริงใจซื่อสัตย์และมีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น เทคนิคที่เจ็ด ตั้งคำถามเพื่ออีกฝ่ายตอบว่า เห็นด้วย คุณพูดถูกต้องแล้ว พยายามให้อีกฝ่ายพูดคำว่าเห็นด้วยแทนที่จะพูดคำว่าใช่ เพราะว่าการตอบกลับของอีกฝ่ายนั้นมักแสดงถึงความเข้าใจและการยอมรับในสิ่งที่เราพูดอยู่ ถ้าอีกฝ่ายตอบว่าใช่ ดี มันอาจจะเป็นการตอบแบบผ่านๆไปค่ะ แต่ถ้าเมื่อไรที่คุณสามารถทำให้อีกฝ่ายตอบว่าเห็นด้วย หรือคุณพูดถูก คุณพูดได้ดี แสดงว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่คุณพูดจริงๆ จะทำให้การเจรจาต่อรองสำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะ เทคนิคที่ แปด ให้ถามคำถามปลายเปิดที่สามารถตอบได้หลากหลายรูปแบบ ไม่มีคำตอบตายตัว พยายามถามคำถามที่ขึ้นต้นด้วยอะไรและอย่างไร คำถามประเภทนี้ค่ะ จะกระตุ้นให้อีกฝ่ายคิดและให้ข้อมูลที่มากขึ้น ซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับตัวคุณในการเจรจาต่อรองในสิ่งที่คุณต้องการนั่นเองค่ะ เทคนิคที่ เก้า กระตุ้นด้วยข้อเสนอ พูดคุยถึงข้อเสนอและเวลาที่จำกัด เพื่อเร่งจังหวะกระตุ้นความคิดและการรับรู้ถึงข้อตกลงค่ะ ซึ่งสามารถส่งผลต่อกระบวนการตัดสินใจของอีกฝ่ายเป็นอย่างมาก ให้นึกถึงตอนที่เซลล์ขายรถพยายามขายรถให้กับคนค่ะ เขาใช้เทคนิคอย่างไรในการเจรจาพูดคุยกับคุณ เพื่อยื่นข้อเสนอที่มีอย่างจำกัดให้กับตัวคุณ และสิ่งนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องตัดสินใจซื้อเดี๋ยวนี้ตอนนี้ คุณสามารถนำเทคนิคเหล่านั้นแหละค่ะไปใช้ได้เหมือนกัน เพื่อเจรจาการค้าหรือว่าธุรกิจกับคู่ค้าได้ค่ะ เทคนิคที่ สิบ ทฤษฎีหงส์ดำ เทคนิคนี้นะคะ ผู้เขียนได้อธิบายว่าให้มองหาข้อมูลที่ถูกซ่อนอยู่ เปรียบเสมือนกับหงส์ดำ หากคุณสามารถรับรู้ข้อมูลที่อีกฝ่ายพยายามปกปิดอยู่ได้ สิ่งนี้จะทำให้การเจรจาเป็นไปได้อย่างราบรื่นและง่ายขึ้น เพราะการรู้ข้อมูลเหล่านี้สามารถทำให้คุณได้เปรียบในการสนทนาอย่างมากค่ะ เทคนิคและกลยุทธ์เหล่านี้นะคะ ก็มาจากประสบการณ์ของผู้เขียนนั่นก็คือคุณคริส วอส ในฐานะนักเจรจาต่อรองตัวประกันของ FBI ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้นักเจรจาบรรลุผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้น โดยการเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์นั่นเองค่ะ ขอขอบคุณที่รับฟังและติดตามช่องขายเดียพอดแคสต์นะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าขอบคุณมากๆค่ะ